สวัสดีค่ะ SKM เกษตรแฟมิลี่พี่น้อง มื้อนี้กะ พาลูกชายเนาะมาขุดถมโคนต้นหมากลิ้นจี่พี่น้อง ฝนตกมาเรื่อยๆกะดินกะยุบลงเนาะตรงโคนต้นก็เลยต้องใช้วิธี ขุดดินด้านนอกนะรอบนอกนะมากบโคนต้นเขา เพื่อที่น้ำสิบ่ได้ขังเนาะ ต้นเขาก็สิได้ มีเปอร์เซ็นต์รอดก็ว่าแม่น ย่านต้นเขาตายเนาะน้ำขัง โดนแบบนี้นะพี่น้อง ขุดโคน ขุดดินนี่แหละ กลบโคนต้นเนี่ยรอบๆเลย อันนี้คือต้นลิ้นจี่ปลูกรอบหลังพี่น้องต้นน้อย อ้าวหนูดอกแก้ว โอ้โหมันยังไง กบดึงดินเข้ามาใกล้โคนต้นเลย ใกล้ต้นนี่นะดึงเข้ามา ดิน อันใดว่ามันบดีเขากับปรับปรุงแก้ไขไปนี่แหละเนาะพี่น้อง เรียนรู้กันไป ส่วนต้นนี้ก็คือต้นทุเรียนพี่น้องบ่ฮู้พันธุ์หยังเกษตรแจก เหลือต้นเดียวเพราะว่านานปลูกเนาะ เก็บไว้ในถุงดำก็เลยตายไปต้นนึงพี่น้องเหลือหนึ่งต้น ตอนแรกอะ ปลูกแบบ ครึ่งถุงอะนะพี่น้อง แต่ว่า ปลูกไปปลูกมาฝนตกไปตกมาก็ดินก็ยุบเนาะ ก็เลยเป็นแบบนี้แหละ ถมโคนต้นเข้าไปเรื่อยๆ บ่รอดกะ บ่เหลือดอกพี่น้อง <laughs> ก็บ่หวังอันนี้ก็ได้หักปลูกไว้ มันรอดก็รอด บ่รอดก็บ่เหลือพี่น้องทุเรียนนี่แก ยังปลูกบ่ได้ จังใดล่ะ ยังปลูกบ่ได้ผลจากเทื่อเลยทุเรียน จากพันธุ์อย่างเนาะใบยาวๆพี่น้อง อันนี้คือเกษตรแจกนะคะ รอดกะรอดบ่รอดกะบ่เหลือ ส่วนแถวนี้ก็พริกคางเหลืองพี่น้อง <laughs> ส้มโอทับทิมสยาม สายพีอี ดินทับกระดึงขึ้นพี่น้อง ดึงขึ้นแบบนี้ นี่ก็ส้มโอ ปุ้ย สายผม พอได้เก็บกินพี่น้องปล่อยแล้วนี่ทิ้งแล้วพี่น้องไม่ได้ดูแลเลย พอได้เก็บกินพี่น้องพริก